ออปติมัสพามไปครับ เราจะเล่นมาซ้ายกับคุณออปติมัสพามนะครับ ไปไปไปเพราะว่าเขาชอบเล่นเป็นม้าเทียมเหลือเกิน ไป มาซ้าย โคนเทียมโคน โอ้พี่จะเอาผมแล้วเหรอ เขาจะทิ่มเราแล้วอ่ะท่านผู้ชมแบบ นายมันจะขนาดนั้นเนี่ย ใจร้ายจัง เอ้า อะไรเขาวะ อ่ะดันขึ้นไป เดี๋ยวยังขึ้นหมากไม่เสร็จเลยพี่บุกเอาบุกเอา ขึ้นหมากไม่เสร็จเลยพี่เขาจ้วงเอาจ้วงเอาวะ ดันขึ้นไปตายไหมวะเนี่ยดันขึ้นไป ไม่ตาย แต่มาดันตัวนี้แทน ดีเนี่ยที่เรามีโคน2ตัวเนี่ย เอ้าทำอะไร ดันขึ้นไปครับ เขาจะต้องนั่นไงว่าแล้วรู้แผนชั่วแล้ว ท่านผู้ชม เขาจะเอาเม็ดมาแยงผมวะ เขาจะเอาเม็ดแยงผมอะ ผมดันขึ้นไปก่อนเลย ดันขึ้นไปดันขึ้นไปตายไหมเนี่ย ดันขึ้นไปน่าจะตาย เขาจะแยงผมแล้ว อยากจะเอาม้าไปยืนตำแหน่งนั้นจังเลย โอเคไปครับถอย แยงเม็ดแยงเลยไหม แยงว่ะ ถอยครับ ถอยมาไล่มา โอเคดันขึ้นไปครับ แย่แล้วมาซ้ายค่ายกระจาย ค่ายแตกแล้ววะท่านผู้ชมเล่นมาซ้ายไม่ได้แล้ววะ โดนบุก อย่างรวดเร็ว นั่นแน่ไม่เอาด้วยเว้ยกินแล้วกินครับ กินครับ ผมจะทิ่มเบี้ยใส่เรือไปเลยนะครับ แม่งกินเลยเว้ย ตายไม่ว่าโดนลุกทีนึงเนี่ย กินเข้าไปครับ โอ้ เสียหายหนัก ถอยลงมาครับ ถอยลงมา เอาเปล่ากินเปล่ากินได้นะ กินครับผม นี้ดีครับ รออะไร ไปแล้วไปครับ ม้าไป นี่นั่นตัวนั้นเลย ตอดสักหน่อยดีกว่า มา ตอดมานิดนึง ตอดมานิดนึง มาจ่อโคนเลย จ่อตัวนี้ไว้ครับ ทำไง จะลุกไหม หรือว่าจะยังไง ลุกเราก็หนีนะครับ เราไม่สู้คน คนหนีไว้ มา ดันครับ เฮ้ย กินเลยเหรอ พี่ใจร้ายจัง เอามากินนะครับ ดันตัวนั้น ทำไมอ่ะ กินดิ เอาอะไรกินอ่ะ น่าจะเอาม้าโดดกินลุกนะ ผมเดานะ แต่เบี้ยตัวนั้นมันขาดอยู่นะท่านผู้ชม เขาเอาโคนกินไม่ได้นะครับ เอาโคนกินไม่ได้ นี่ไงลุกเข้าไปแล้วเนี่ย หนึ่งดอก ไหน ถอยดีๆนะ ถอยไม่ดีตายฟรี บอกแล้วบอกแล้วกดแม่งเลย กดไม้แม่งเลย ตายตายมาตาย ตายเรือก็ผูกไม่ได้ มันหยุดติดตามมานะครับ ทำไงทำไงทำไง ดิ้นรนอะไรไม่ได้แล้ว มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะท่านผู้ชมนั่นก็คือการเดินเม็ดมาบังนะครับ เอา กินม้าฟรีนะพี่ อ่ะกินม้าฟรีครับอ่ะกินลูกเข้าไปครับ เอาเรือมาบังไหมไม่ โดดขึ้นไปเลยแล้วกัน เอาไงกินไม่ได้กินลุกแพ้เลยนะครับงี้ เฮ้ยเอาว่ะ สองตัวละ เอาไงดีวะเดี๋ยว เดินขึ้นไปเขากินแน่นอนอ่ะ งั้นผมกินตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาเรือขึ้นมาอีกลำหนึ่งท่านผู้ชม นั่นแน่แม่งเอาแล้วเว้ยเริ่มออกฤทธิ์แล้ว เริ่มออกฤทธิ์แล้วเริ่มก้าวร้าวแล้วคนแม่งเริ่มก้าวร้าว หนี แน่ โอเค ไงดีวะไงดีวะไงดีวะเราจะโดนหม่ำแล้วท่านผู้ชมม้าเราจะตายหาแล้ว อ่ะลูกตานี้แล้วกัน ไหนไหนไหนหนีไปไหนหนีไปไหน เขาไม่กล้าลงมาหรอกเชื่อผมผมรู้ผมรู้ผมรู้ไม่กล้าลงมาหรอก ลงมาผมจะเปิดลุกแล้วก็กินเรือลำอีกลำหนึ่งท่านผู้ชมเขาลงมาไม่ได้ไง เขาจะต้องอยู่ด้านบนนั่นแหละเพราะลงมาก็ต้องเสียเรือ ไงหรือจะกินไปเลยกินเลยไหมเอาเรือกินม้าไปเลยไหม ไม่ <laughs> ไปแล้วอีกลำหนึ่งต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ คราวนี้เราเสร็จแน่นอน ไม่แย่งตัวนั้นเอ้าก็ขอบคุณครับที่ช่วยบังให้ ช่วยไหมวะช่วยหรือไม่ช่วยเนี่ย ช่วยดี ลุกเข้าไปครับ ไปแล้วเรือเราโคตรแสบเลยเรือ อีกชึกเดียวเท่านั้นอีกแค่ชึกเดียวเท่านั้น มันก็มีวิธีอยู่นะท่านผู้ชมนั่นก็คือการต่อเรือนะครับ ใช่วิธีเดียวที่เขาจะรอดได้คือเขาจะต้อง ต่อเรือแหละนั่นแหละ ใช่ซึ่งถ้าผมต่อเรือใช่ไหมท่านผู้ชม ถ้าผมเอาม้ากินเรือเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะเอาเม็ดกินหรือว่าเอาขุนไปกินเรือเขาต้องเอาเม็ดกินอยู่แล้วถูกไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเปิดลุกตบเรืออีกลำหนึ่งงี้ ตูมกระจายจริงๆน่าจะเปิดลุกด้านล่างว่ะจะได้กินเบี้ยอีกตัวหนึ่งไปด้วย โอเคขอบคุณครับ